สวัสดีครับผมเช้านี้ไม่ได้มาตั้งนานครับมาอบสมุนไพรกันครับอบซาวน่าเพื่อสุขภาพที่ดีครับรู้สึกว่าหนักตัวรีดเหงื่อหน่อยขับไขมันออกหน่อยครับผมขับสารพิษออกจากร่างกายหน่อยจะได้สดชื่นสบายตัวครับผมชวน พี่น้องทุกท่านสุขุสุคนมาอบตัวสมุนไพรกันนะครับซาวน่าดีๆนี่เองนะครับหม้อกำลังเดือดเลยครับไปกันเลยครับ
สวัสดีครับผมปอปานชาแนลครับผมมือนีปอปานชาแนลครับผมสิมาอบซาวน่าชวนพี่น้องปองไปสุขุสุขคนมาอบซาวน่าครับผมรักษาสุขภาพกันครับผม เดี๋ยวเฮามาอบซาวน่ากันครับผม ไปกันเลยครับผม
ล้างตัวแล้วเข้าตู้อบครับหมูกำลังเข้าตู้อบครับ <laughs> มาด้วยกันครับอบด้วยกันครับ สิบนาทีผ่านไปเหมือนโกหกโอ้โหเหงื่อท่วมตัวเลยครับสบายตัวสบายหัวมากๆครับ
สดชื่นมาก ออกมาแล้วนะครับผมก็ต้องดื่มน้ำนะครับเพราะเราเสียน้ำเยอะแล้วนะครับผมต้องกินน้ำครับผมเพื่อให้ร่างกายได้ ไม่ขาดน้ำนะครับผมและก็สามารถที่อบต่อได้อย่างไม่เป็นอันตรายนะครับผมกินน้ำก่อนนะครับ สดชื่นมากครับผม รีดไขมันได้อย่างดีเลยครับผม เพื่อสุขภาพที่ดีมาอบซาวน่านะครับอบสัปดาห์ครั้งก็ยังดีนะครับผมปอปานชาแนลรักษาสุขภาพครับผมเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ล้างตัวเสร็จแล้วก็ไปอบกันต่อครับผมอีกยกหนึ่งอีกยกหนึ่ง <laughs> สิบนาทีผ่านไปครับโอ้โห โคตรชิลเลยสบายตัวมากๆเลยสดชื่นมากๆเลยครับเหงื่อท่วมตัวแบบ สดชื่นจริงๆครับสดชื่น สบายตัวจริงๆครับผม <laughs> สบายตัว ครับ
สดชื่นมากครับเข้าครั้งหนึ่งก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วแล้วแต่เราจะทนได้นะครับจะเข้าประมาณสามรอบครับผมอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะครับปอปานชาแนลครับเป็นห่วงสุขภาพพากันมาอบตัวบ้างนะครับผมรีดไขมันดีๆมากๆเลยวันนี้ก็สดชื่นมากๆครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามปอปานชาแนลนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิพ่อสำเนียพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติ๊ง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 ให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับปอปานชาแนล